Merris Marketing Plan แผนการตลาดที่จะพาคุณสร้างรายได้แบบง่ายๆ การเริ่มต้นธุรกิจ เลือกแพ็กเกจการลงทุน มีให้เลือก สี่ รูปแบบ หนึ่ง Non-Stock ลงทุน ศูนย์ บาท สอง Dealer ลงทุน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท รับน้ำ Merris หนึ่งลัง สาม Super Dealer ลงทุน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท รับน้ำ Merris สิบ ลัง สี่ Master Dealer ลงทุน สองหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท รับน้ำ Merris ยี่สิบ ลัง ตัวอย่างการรับรายได้ในระดับ Non-Stock Non-Stock ไปแนะนำ dealer ได้รับค่าแนะนำ สองร้อย บาท Non-Stock ไปแนะนำ Super Dealer ได้รับค่าแนะนำ สองพัน บาท Non-Stock ไปแนะนำ Master Dealer ได้รับค่าแนะนำ สี่พัน บาท ตัวแทนระดับ Non-Stock จะไม่มีระบบเก็บ Point ตัวอย่างการรับรายได้ในระดับ dealer หนึ่ง ค่าแนะนำตัวแทน dealer ไปแนะนำ dealer ได้รับค่าแนะนำ สองร้อยยี่สิบ บาท dealer ไปแนะนำ Super Dealer ได้รับค่าแนะนำ สองพันสองร้อย บาท dealer ไปแนะนำ Master Dealer ได้รับค่าแนะนำ สี่พันสี่ร้อย บาท สอง ตัวอย่างการรับรายได้ส่วนต่างจากระดับตัวแทน dealer หนึ่งไปแนะนำ Non-Stock ไม่มีค่าแนะนำ Non-Stock แนะนำ dealer สอง ได้รับค่าแนะนำ สองร้อย บาท dealer หนึ่งจะได้รับรายได้ผลต่าง ยี่สิบ บาท รายได้ค่าบริหารตัวแทนจำหน่าย วิธีการคำนวณรายได้ค่าบริหารตัวแทน เมื่อคุณมีการแนะนำตัวแทนฝั่งซ้ายหนึ่งลัง ขวาหนึ่งลัง คุณจะได้รับค่าบริหารตัวแทน หนึ่งร้อย บาท จ่ายสูงสุด สามพัน บาทต่อวัน เก้าหมื่น บาทต่อเดือน ตัวอย่างการรับรายได้ในระดับ Super Dealer หนึ่ง ค่าแนะนำตัวแทน Super Dealer ไปแนะนำ dealer ได้รับค่าแนะนำ สองร้อยห้าสิบ บาท Super Dealer ไปแนะนำ Super Dealer ได้รับค่าแนะนำ สองพันห้าร้อย บาท Super Dealer ไปแนะนำ Master Dealer ได้รับค่าแนะนำ ห้าพัน บาท สอง ตัวอย่างการรับรายได้ส่วนต่างจากระดับตัวแทน Super Dealer แนะนำ dealer หนึ่งได้รับค่าแนะนำ สองร้อยห้าสิบ บาท dealer หนึ่งแนะนำ Non-Stock ไม่มีค่าแนะนำ Non-Stock แนะนำ dealer สองได้รับค่าแนะนำ สองร้อย บาท dealer หนึ่งจะได้รับผลต่าง ยี่สิบ บาท Super Dealer จะได้รับผลต่าง สามสิบ บาท สาม รายได้ค่าบริหารตัวแทนจำหน่าย วิธีการคำนวณรายได้ค่าบริหารตัวแทน เมื่อคุณมีการแนะนำตัวแทนฝั่งซ้าย สิบ ลัง ขวา ยี่สิบ ลัง คุณจะได้รับค่าบริหารตัวแทน หนึ่งพัน บาท หลังจากระบบคำนวณแล้ว คุณจะมี point เหลือด้านขวาอีก หนึ่งพัน point เพื่อไว้คำนวณในวันถัดไป จ่ายสูงสุด สามหมื่น บาทต่อวัน เก้าแสน บาทต่อเดือน ตัวอย่างการรับรายได้ในระดับ Master Dealer หนึ่ง ค่าแนะนำตัวแทน Master Dealer ไปแนะนำ Dealer ได้รับค่าแนะนำ สามร้อย บาท Master Dealer ไปแนะนำ Super Dealer ได้รับค่าแนะนำ สามพัน บาท Master Dealer ไปแนะนำ Master Dealer ได้รับค่าแนะนำ หกพัน บาท สอง ตัวอย่างการรับรายได้ส่วนต่างจากระดับตัวแทน Master Dealer ไปแนะนำ Super Dealer ได้รับค่าแนะนำ สามร้อย บาท Super Dealer แนะนำ Dealer หนึ่ง ได้รับค่าแนะนำ สองร้อยห้าสิบ บาท Dealer หนึ่ง แนะนำ Non-Stock ไม่มีค่าแนะนำ Non-Stock แนะนำ Dealer สอง ได้รับค่าแนะนำ สองร้อย บาท Dealer หนึ่ง จะได้รับผลต่าง ยี่สิบ บาท Super Dealer จะได้รับรายได้ผลต่าง สามสิบ บาท Master Dealer จะได้รับรายได้ผลต่าง ห้าสิบ บาท สาม รายได้ค่าบริหารตัวแทนจำหน่าย วิธีการคำนวณรายได้ค่าบริหารตัวแทน เมื่อคุณมีการแนะนำตัวแทนฝั่งซ้าย สิบ ลัง ขวา ยี่สิบ ลัง คุณจะได้รับค่าบริหารตัวแทน หนึ่งพัน บาท หลังจากระบบคำนวณแล้ว คุณจะมี point เหลือด้านขวาอีก หนึ่งพัน point เพื่อใช้ไว้คำนวณในวันถัดไป จ่ายสูงสุด หกหมื่น บาทต่อวัน หนึ่งล้านแปดแสน บาทต่อเดือน สร้างรายได้ง่ายๆไปกับ Merris ที่มีระบบอัจฉริยะในการช่วยจัดการรายได้ และการสื่อสารการตลาดอย่างครบครัน มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Merris น้ำอารมณ์ดี สนใจธุรกิจติดต่อตัวแทนจำหน่าย Merris ทั่วประเทศ